ค่ะ สวัสดีค่ะแม่ครูค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะขออนุญาตด้วยค่ะแม่ครูเด้อค่ะ
ค่ะ
มาเห็นแม่ครูแถวนี้คือหน้าสดใสแท้ค่ะ
ค่ะ <chuckles>
อยากรู้ว่าแม่ครูใส่อิหยังน้อค่ะ คือจัง
อ๋อ
หน้างามกว่าเก่าค่ะ
ค่ะก็ ใช้ครีมกับเซรั่มกับ ช่อง ใจบุญค่ะใจบุญเนาะค่ะ ได้สั่งกับน้องเพิ่นเนาะค่ะว่าใส่มาอยู่นี่เราก็ได้เบิดกระปุกนี่ล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะไอ้ตัวครีมกับเซรั่มค่ะ
ค่ะอ๋อ
ค่ะ อยากหน้าใสและอยากหน้าเนียนคือจั่งแม่ครูก็สั่งกับใจบุญโลดเด้อค่ะส่วนรายละเอียดก็โทรสอบถามกับใจบุญพาโชคเนาะค่ะใจบุญพารวยนี่ล่ะค่ะประมาณนี้แหละสั่งกับเพิ่นมึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แม่ครูใส่เบิดกระปุกเดียวเลยค่ะรู้สึกว่าหน้ามันนุ่มเนียนดีไหมค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ โทษนะคะขออนุญาตถามอายุได้บ่ค่ะแม่ครูอายุเท่าใดแล้วค่ะ
ได้อยู่ค่ะ49 ปีละค่ะ
โอ้
โอ้
ค่ะ
หน้ายังอ่อนเนาะค่ะเนาะแบ่งให้พรพารวยใส่นำเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ ค่ะ <laughs> ก็สั่งกับใจบุญเลยค่ะอยากสวยคือแม่ครูเนาะอยากหน้าเนียนคือแม่ครูก็
ค่ะ
ไม่
สั่งกับใจบุญค่ะ
ผู้ชายใส่ได้บ่น้อนี่ฮะ
สิบ่ได้อยู่บ่ค่ะค่ะ
บ่ ข่อยคือหน้าดำจ้ะพุ
ค่ะ
<laughs>
ค่ะพี่น้องคะก่อนจะขออนุญาตถามแม่ครูเรื่องตัวเลขเนาะค่ะก็เห็นเพิ่นหน้าใสหน้างามกว่าเก่าเนาะค่ะเพราะว่าแต่ก่อนมาเพิ่นบ่ได้เป็นหน้าแบบสีจังซี่นะค่ะเลยสงสัยค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะ ค่ะ แม่นค่ะเห็นอันตะกี้มันจะเป็นฝ้าเนาะค่ะจะเป็นฝ้าแดดค่อนข้างที่จะออกยากพอดีเห็นน้องเพิ่น
ค่ะ อืม
ก็เลยสอบถามเพิ่นก็เลยลองเอามาใส่มึงเบิดกระปุกหนึงนี่ล่ะค่ะก็รู้สึกว่าหน้าเนียนขึ้นแล้วก็ฝ้าก็บ่ค่อยมี ค่ะจั่งใดก็ถ้าผู้ใดอยากได้ก็สอบถามใจบุญเด้อค่ะค่ะช่องใจบุญค่ะสอบถามรายละเอียดเพิ่นเลยค่ะ
โอ้ก็สิได้ใส่คือกันล่ะค่ะนี่เพราะว่ามันรู้สึกว่าหน้าบ่ใครเปล่งปลั่งคือแม่ครูค่ะ
ค่ะ ค่ะอยากใส่คือแม่ครูก็สอบถามเลยค่ะกับใจบุญเด้อ
ค่ะ ค่ะ
เอาจั่งซี้ซะ
ค่ะ
อืม
เรื่องความงามจอดไว้ก่อนเอาเลขให้ผมซะ
ค่ะ
ผมอยากเห็นเลขแล้วนี่เด่น
<laughs> ค่ะ ค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำที่เพิ่นให้เลขหลักมาเนาะค่ะเพิ่นให้เลขหลักมาอยู่ที่23 2359เนาะค่ะ2359จะอยู่จังสี่เนาะค่ะ2359เพิ่นจะตัดเลข2ออกเนาะค่ะเพิ่นจะตัดเลข2ออก ที่เพิ่นตัดหมายถึงว่าจะบ่มีเนาะค่ะจะบ่มี แม่ครูได้เฮ็ดเมื่อคืนนี่ก็ยังบ่เห็นเลข2เนาะค่ะก็บ่เห็นเลข2คือเก่าเนาะค่ะก็ยังเห็นเป็น3ตัวนี้อีกคือเก่าเนาะค่ะสำหรับเลขของปู่เนาะค่ะ อันนี้คือเป็นเลขหลักเนาะค่ะ อันนี้เป็นเลขหลักของปู่ดำเนาะค่ะ เฮาส่งนะคะส่งมื้อวันอาทิตย์วันพระใหญ่ที่ผ่านมาก็สิได้ อาทิตย์กว่าแล้วเนาะค่ะอาทิตย์เกือบ อาทิตย์กว่าแล้วล่ะค่ะจะมา2 อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วเฮาไปกาฬสินธุ์เนาะ ค่ะก็ส่งได้เนาะค่ะเพิ่นวงให้อยู่ในตัวนี้เลข4ตัวจะได้ตัวนี้ เพิ่นบอกว่า มื้อนั้นเนาะค่ะ FC จำได้บ่ เพิ่นเขียนให้เพิ่นว่าวันนี้ปู่ใจดีเนาะค่ะอาจจะเป็นเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าตัวร่างเองเนาะค่ะแม่ก็ได้ ไปเฮ็ดศาลปู่ขาวเนาะค่ะเพิ่นก็เขียนให้อยู่ที่91เนาะค่ะอยู่ที่91แล้วก็ เลขตัวนี้มาจะใสเนาะค่ะเลข975นี่เนาะค่ะเฮาเห็นอยู่ศาลปู่ขาวเนาะค่ะแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกันกับปู่เนาะค่ะอยู่ที่95เนาะค่ะ ผู้ใดมักเนาะค่ะผู้ใดมักเลขตัวนี้ก็จัดได้เนาะค่ะ9575เนาะค่ะ ก็มาเมืองเนาะค่ะ เมื่อคืนนี้ เนาะค่ะเมื่อคืนนี้ก็ ที่เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะ เพิ่นเขียนให้เอาตัวนี้เนาะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ แล้วเพิ่นวงตัวนี้ค่ะ
เน้นย้ำตัวนี้แม่นบ่ค่ะแม่ครู
แม่นค่ะเพิ่นเน้นย้ำตัวนี้แต่เพิ่นให้ตัวนี้เป็นตัวรองคือ37เนาะค่ะ37เพิ่นจะให้เป็นตัวรองนะคะเลขตัวนี้ก็ยังจะบอกคือเก่าว่า
ค่ะ
เป็นเลขของศาลปู่ขาวเด้อค่ะที่แม่ครูกับลูกศิษย์ลูกหาได้ไปเฮ็ดศาลซึ่งมื้อนี้กำลังรื้อถอนเนาะค่ะแล้วจะสร้างเนาะค่ะ เลขที่ปู่ให้มาเนาะค่ะ เลขที่ปู่ให้มาเนาะค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงมีคนอยากดูด้วย แป๊บนึงเด้อค่ะ <laughs> เพิ่นก็อยากเมือง
ภาพบ่ชัดบ่อ๋อครับ
จะกำลังจะรื้อ
ภาพไม่ชัดครับท่านโอ้ ฟัง
สัญญาณอ่อนได้
ว่าภาพบ่ชัดว่าซั่น
แป๊บนึงเนาะค่ะเพิ่น ที่แม่ครูสาคือเพิ่นน่ะถ่ายรูปถ่ายวิดีโอคอลมาให้เนาะค่ะว่าเพิ่นกำลังรื้อถอนศาลนั่นแหมค่ะเพิ่นจะถ่ายมาแม่ครูก็เลยได้เมืองนำค่ะ เลขของปู่ดำเนาะค่ะเลขของปู่ดำที่เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะที่เพิ่นเขียนให้จะมี359เนาะค่ะ359เลข4ตัวจะมีอยู่ที่5908เนาะค่ะเลข4ตัวนี้ ให้วิ่นเอาเด้อค่ะ ให้วิ่นเอากันกอดข้อกันเล่นเนาะค่ะ จะเป็น59 58จังสี่ก็ได้เนาะค่ะ09 80จังสี่เนาะ98จังสี่ก็ได้เนาะค่ะให้เฮาจับเอาเลขตัวที่เพิ่นวงแล้วก็บวก7เนาะค่ะ เลขที่เพิ่นวงบวก7สามารถมาเนาะค่ะ คือ1มันยืน1ยืนแล้วเด้อค่ะ1เพิ่นว่ามันยืนแล้ว9ถ้าไม่มาจะเป็น7ทันที แต่เพิ่นวงอยู่ที่91เนาะค่ะ วงละเด้ออันเลขของปูดำเพิ่นวงแล้ว แต่ที่เพิ่นให้91มากก็โดนแล้วนะคะแต่เพิ่นวงอยู่ที่91คือเก่าเนาะค่ะ ก็สวยงามอยู่เนาะค่ะสำหรับเลข91เนาะค่ะเขาผู้ใดซื้อหาได้ก็ซื้อเนาะค่ะแม่ครู่เป็นเพียงแนวทางให้เนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทางให้บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเลขมันจะออกตัวใดเฮาก็ หูแค่ว่าเพิ่นให้ตัวนี้ก็มานำเสนอ ทุกๆช่องเนาะค่ะ ที่มาสัมภาษณ์แม่ครู่มื้อนี้เนาะค่ะ ก็สิให้ก็สิมี พงพารวยเนาะค่ะ แหม่มพารวยเนาะค่ะ แล้วก็ คองพารวย
แมว
พิมพ์พารวยนะคะ แล้วก็
สุภารวยพร
สุพารวย
พารวย
พรพารวยนะคะ
ฝากช่องแหม่มพาโชคอีกช่องหนึ่งด้วยค่ะ
แล้วก็แหม่มพาโชคเนาะค่ะ แล้วก็ใจบุญ
เป็น
พารวยบ่ค่ะ
พาโชคค่ะ
พาโชคเนาะค่ะ ใจบุญพาโชคเนาะค่ะอยู่ กะพ่อบุญพารวยนำเนาะค่ะ ที่ขาดบ่ได้เนาะค่ะก็คือช่องของ คำผ้าผ้าโชคเนาะค่ะแล้วก็จังใดก็ฝากพงพารวยเนี่ยเด้อค่ะเป็นอ้ายซ้ายของ แม่ครู่เองเนาะค่ะก็จังใดก็ฝากแน่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะทุกช่องอ่ะล่ะค่ะติดตาม ถ้าผู้ใดอยากติดตามแม่ครู่ก็กดไลค์กดแชร์ให้ทุกช่องแน่เด้อค่ะ ค่ะเลขของปูดำเนาะค่ะเลขของปูดำก็สิอยู่มีประมาณนี้ที่ตัววงตัวเน้นที่หลายๆคน อยากเห็นเนาะค่ะสำหรับแม่ครู่เนาะค่ะแม่ครู่จะเรียนอยู่ที่91 97เนาะค่ะนี่คือตัวรองเพิ่นเนาะค่ะก็เรียนคือกันเนาะค่ะ
อันบวก7นี่หมายความว่าจังไดขอโทษนะครับให้แทรกนะ
ค่ะ7เนาะค่ะเพิ่นบวก7กับจีไอ้ค่ายเนาะค่ะคล้ายๆที่เพิ่นเคยบวกที่เป็น86เนาะค่ะ86บวก5เนาะค่ะมันจะเป็นอยู่ที่ว่าถ้าไม่ออก91จะเป็นเก้าเป็น7เนาะค่ะ91แล้วก็เป็น71เห็นไหมคะ บวกเป็นหยังคือบวกแบบนี้คือเพิ่นบอกว่า1มันเป็นตัวยืนเนาะค่ะแล้วเฮาก็มาเมืองว่า1มันจะยืนบ่1จะมาบ่เนาะค่ะ1จะเป็นตัวมาเพิ่นว่า9กับ7มันสิมันแล่นไล่กันเพิ่นว่า มันแล่นไล่กันถ้า9บ่มาก็จะเป็น7เด้อค่ะ แต่เพิ่นวงอยู่ที่91เนาะค่ะค่ะถ้าเฮาบ่มัก91เฮาก็เล่นตัวนี้นะถ้ามัก71เนาะค่ะถ้าบ่มัก71ก็เล่นตัวนี้ก็ได้เนาะค่ะไปจับไว้จัก10ใบ5ใบก็ได้เนาะค่ะแม่ครู่ก็ได้ปึกหนึ่งอยู่ค่ะ91 แม่ครูได้ละเด้อ ผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็ไปหาเอาเด้อค่ะสลากกินแบ่งเฮาสามารถลุ้นได้หลายรางวัลเนาะค่ะได้3ตัวก็ได้4เที่ยหุ่นแม่ค่ะรางวัลก็ฮอด1ถึง5หุ่นแม่ค่ะก็เอาล่องไปจับสื่อหามึงเด้อค่ะนี่ค่ะ ค่ะก็ เลขเนาะค่ะเลขเฮาสามารถตัดเลนได้อยู่เนาะค่ะตัวนี้เนี่ยก็95เนาะค่ะเป็น39จังสี่ก็ได้เนาะค่ะหรือว่ามันจะมาตัวเก่าก็ได้เนาะค่ะแต่ให้ฮู้ว่าเลขของปู่ดำเนาะค่ะเทิงๆนี่เป็นเลขหลักเด้อค่ะเลขถ้าเฮาเว้าก็จะเป็นเลขวิ่งเนาะค่ะเลขตัวเดียวของเพิ่นเนาะค่ะ เลขของปู่ดำมีเลขตัวเดียวที่จะ สามารถ เปลี่ยนได้ก็คือ9กับ6เท่านั้นเนาะค่ะ ตัวอื่นบ่ต้องแปลเป็นตัวอื่นเนาะค่ะแปลได้ตัวเดียวคือ9กับ6เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะเลขของปู่ดำ และเลขของปู่ดำถ้ามีปัญหาหรือบ่มี ปัญหานี่เนาะค่ะจะขึ้น1แต้มหรือลด1แต้มเท่านั้นเนาะค่ะ กะอันนี้เพิ่นกับบวกเนาะค่ะอันนี้ของเพิ่นจะบวกเนาะค่ะเฮากับมาเมืองว่าไอ้ที่เพิ่นบวกที่มันเป็น71น่ะมันจะมาบ่เนาะค่ะหรือว่า91นี่จะมาบ่เนาะค่ะสำหรับแม่ครู่เนาะค่ะแม่ครู่ก็มักตัวนี้เนาะค่ะแล้วก็59เนาะค่ะแม่ครู่จะมักตัวนี้แต่ว่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวรองเนาะค่ะสำหรับแม่ครู่เนาะค่ะ ก็ เน้นๆค่ะถ้าถามว่าตัวเน้นแม่ครู่จะเน้นอยู่แค่4ตัวเนาะค่ะจะเป็น91 71 95แล้วก็75เท่านั้นค่ะสิมัก
เอาไม่นะครับเอาไม่นะมีตัวใดนะก่อนครับ
มี91แล้วก็71ค่ะ95 75นะคะตัวเน้นสิมี4คู่เนาะค่ะตัวรองก็จะอยู่ก็คือตัวรองที่เหลือก็เป็นตัวรองเนาะค่ะ37แม่ครู่ก็เอาเป็นตัวรองเนาะค่ะ4คู่ที่แม่ครู่เว้าไปเนี่ยคือเป็นตัวเน้นเนาะค่ะ เป็นตัวเน้นตัวเน้นจะอยู่ที่91เนาะค่ะ91 71 59นี่ค่ะแล้วก็75ค่ะ จะมีตัวเน้นอยู่ประมาณนี้ค่ะของปูเนาะค่ะ ค่ะแต่ตัวที่เพิ่นวงเนาะค่ะ ผู้ใดมากก็ลองจัดผู้ใดบ่มากก็ผ่านเนาะค่ะ สำหรับแม่ครู่นี่ก็จัดไว้แล้วล่ะ จัดซ้ำนี่แล้วค่ะ <laughs> ได้ปึงหนึ่งอยู่เนาะค่ะ
ถ้า91นี่ถ้า91มานี่สิมาบ้านแม่ครูก่อนหมู่เลยเด้อค่ะเด้อ
ค่ะ <laughs> ถ้าผู้ใดหาได้ก็จับหาเอาเด้อค่ะอยู่แผงเพิ่นหม่องใดมีก็ลองกันเอาไว้เสี่ยงมึงจักใบสองใบเด้อค่ะถ้าปู่เพิ่นน่ะประทานพรให้เฮาเนาะค่ะถ้าเพิ่นให้โชคให้ลาภเฮาตอนปีใหม่เนาะค่ะ เพิ่นให้เมืองอันนั้นเนาะ
2 นาที
เพิ่นให้เมืองอัน
12 นาที
เพิ่นให้เมืองไอ้อันกำลังยกปูขาวออกค่ะเพิ่นกำลังยกปูขาวออกอยู่ ค่ะ หกกับ91ค่ะ91มีอันเนี่ยเพิ่นอันแชทว่าบอกว่า6คือ9ว่าซั่นอัน6ค่ะอันนี้6เอ้ยอันนี้9ค่ะว่าแม่น6ค่ะ เออ อันนี้9เด้อค่ะอันนี้เป็น91เนาะค่ะ
อืม I love you
ค่ะ เลขของปูดำเนาะค่ะเลขของปูดำอย่ายึดติดเด้อค่ะอย่ายึดติดกับตัววงเพราะว่ามันสามารถออกตัวบ่วงก็ได้เป็นบางงวดเนาะค่ะเป็นบางครั้งหรือเป็นบางงวดแต่บางครั้งก็ออกตัววงเต็มๆก็มีเนาะค่ะ ก็ อยากให้FC ทุกผู้ทุกคนไต่ตองเอาเนาะค่ะ ค่ะแม่ครูเป็นแนวทางให้เนาะค่ะเพื่อว่าเอาไปเสี่ยงลอตเตอรี่เมืองเนาะค่ะจังใดก็ให้ทุกผู้ทุกคน พิจารณาเอาเด้อค่ะ ค่ะ มีอะไรสอบถามมาเนาะค่ะบ่เข้าใจตัวใดค่ะ
ก็เข้าใจทุกตัวแล้วเนาะเอา
ค่ะ
ก็บวกเกียรตินี่ก็คือสิเข้าใจแล้ว
ค่ะ
ในส่วนของตัวเน้นก็ชัดเจนแล้วก็คือ
91ค่ะ
91แล้วก็59
แม่นค่ะแล้วก็ 75 7 71
75 แล้วก็ 71
ค่ะ4คู่เนาะค่ะสำหรับ
สำหรับส่วนตัวเน้นเนาะส่วนตัวเน้น
ค่ะ
แต่ว่าส่วนอื่นเนี่ยผู้ใดสิมีความคิดเห็นแตกต่างไปหรือว่า
ค่ะ
จังไหนก็ไปจับเอา
ค่ะ
ไปจับในวง
อันนี้ 91เนาะค่ะ91เฮาเฮ็ดมาได้อาทิตย์กว่าแล้วเนาะค่ะแล้วมื้อคืนนี้เฮาเฮ็ดพิธีอีกเพิ่นก็วงอยู่ที่91เนาะค่ะและที่นี่แม่ครูก็เลยบอกว่า ปู่ลูกจะขอจุดธูป1ดอก ถ้าตัวนี้มันใช่ขอให้ออกในเลขธูปตัวนี้เนาะค่ะเฮากับมาเมืองว่ามันจะแมนบ่แมนเนาะค่ะว่า แม่ครูจุดธูปแล้วมันสิเป็นตัวใดเนาะค่ะ อันนี้แม่ครู่จุดได้อยู่ที่191เนาะค่ะ
โอ
ได้ 191เนาะค่ะมื้อเช้านี่เนาะค่ะที่เฮ็ดพิธีเนาะค่ะแล้วก็จุดออกมาว่าถ้าเป็นตัวนี้ก็ขอให้ออกมาอยู่ในธูปเนาะค่ะแม่ครู่จุดได้อยู่191เนาะค่ะผู้ใดเห็นชัดเจนบ่คะ
้ โอ้ให้ว่ามาจุดธูปซ้ำไทาย
เห็น ค่ะจุดธูปจำท้ายว่า
เมื่อคืนนี้
เลขที่ปู่วงเนาะค่ะแม่ครู่อธิษฐานเอาเลขที่ปู่วงนี่มันแมนบ่ถ้ามันแมนแล้วมันคักแล้วให้ออกเลขธูปเด้อปู่ให้มันเป็นตัวเดียวกันพร้อมอย่าเป็นตัวอื่น เนาะค่ะกับจุดออกมามันก็เป็นตัวนี้เนาะค่ะ
อืมเป็น191บ่
ค่ะ191ค่ะเป็นหนึ่ง
ห่วยสมพ่อแม่นแม่ครู่ไปเหมามาก็ดอกกระเดียแล้วแม่นลอตเตอรี่
ค่ะ
ค่ะ
เพิ่นว่าอั่นถามแม่ครู่ให้แน่แอดวันหนึ่งมันอยู่ทางหลังหรืออยู่ทางหน้า
ดึงอยู่ทางหลังเนาะค่ะเพิ่นแต่ว่าเฮาบ่เสี่ยงเฮากับไปกราฟโหลดเนาะค่ะค่ะ
อ่ะ เนาะเอา
อืม
ไปกราฟโหลดเนาะค่ะกันพลาดเนาะ
กันพลาดกันพลาดกัน
อ่ะ
ค่ะ
บัดนี้เริ่มสิได้ตัวเลขแล้ว
มันจังบ่เจ็บท้องค่ะ
ขยับเข้ามาใกล้เขาแล้วที่บัดนี้
<laughs> ค่ะ เลขธูปก็191ล่ะค่ะนี่ค่ะ
เลขทูปคือ191นะครับ
งวดที่แล้วเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ครูก็เฮ็ดคล้ายๆกันเนาะค่ะเฮ็ดคล้ายๆกันแม่ครูก็จุดธูปเนาะค่ะงวดที่แล้วแม่ครูจุดธูปได้อยู่ที่563นะคะงวดที่แล้วปู่ตัดเลข6ออกแม่นบ่คะแล้วมันจะเหลือแต่5335แม่นบ่คะแล้วก็ปู่เพิ่นก็วงให้เฮาอยู่ที่35เนาะค่ะแม่ครูก็เลยจัดหนักเข้าไปอีกเนาะค่ะ
ครับ ครับ
งวดนี้มันก็จะเป็น91ค่ะ
ครับ
แม่ครูก็เฮ็ดแบบเดิมเฮ็ดคือเก่าเนาะค่ะ สิเข้าหรือบ่เข้าเฮาก็ถามมาเมืองวันที่30เนาะค่ะนะคะ
ครับผมอ่ะชัดเจนเนาะ
ค่ะ
สำหรับนี่ก็กินเวลาไป16นาที40กว่าวิแล้วเนาะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็คือสิรบกวนแม่ครู่ซ้ำนี่
ค่ะ
นะครับขอเน้นย้ำอีกรอบนึงนะครับสำหรับเลข2ตัว
ค่ะ
โค้งสุดท้าย หมายถึงว่า บ่ท่านแม่นโค้งสุดท้ายบ่หรือสิโค้งสุดท้ายอยู่
ก็ยังบ่โค้งสุดท้ายเนาะค่ะถ้ามันมีปัญหาบางครั้งเฮาให้ตัวเลขไปแล้วเนาะค่ะอาจจะมี ผู้เฮ็ดผิดกฎจังซี่ผิดกฎก็คือผิดกฎของเพิ่นเนาะค่ะอาจจะเป็นลูกศิษย์ลูกหานี่ล่ะเนาะค่ะ
อื ม อืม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 
อาจจะเฮ็ดบ่ถูกต้องที่เพิ่นบอกให้เฮ็ดแบบนี้แบบนี้บ่ถูกต้องอาจจะมีตัวเปลี่ยนแต่ให้รู้ว่า
อืม
ถ้าปู่เปลี่ยนจะไม่เกิน1แต้มเนาะค่ะจะบ่หลุดหนีจากหนีแน่นอนเนาะค่ะ
ครับโอ้ครับ
ค่ะจะหลุดแค่แต้มเดียวเท่านั้นเนาะค่ะเฮาจะบ่หลุดแบบว่าให้91แล้วสิไปให้67หรือว่าสิให้4
ครับ
3 4 2อีหยังไปจังซี่บ่มีเนาะค่ะถ้าจะหลุดก็จะเป็นตัวอื่นเท่านั้นหมายถึงว่าเพิ่ม1แต้มเนาะค่ะแต่ว่าคันเพิ่ม1แต้มเป็นไปบ่ได้เนาะค่ะเพราะว่าปู่ว่าบ่มี2เนาะค่ะเฮาก็เบิ่งว่า
ครับผม อืม
งวดนี้มันจะบ่มี2อีหลีบ่เนาะค่ะเพราะว่าเพิ่นตัดเลข2เนาะค่ะงวดที่แล้วเพิ่นตัดเลข9เอ้ยเลข6เนาะค่ะงวดที่แล้วตัดเลข6งวดนี้ตัดเลข2เนาะค่ะ เฮามาเมืองบัดนี้ว่าเลขเพิ่นสิเข้าบ่และเลขตัวที่เพิ่นตัดน่ะมันจะบ่มาอีหลีบ่จังซี่เนาะค่ะ
อืม
ค่ะ
ว่า
ค่ะประมาณนี้เนาะ
เอา
ค่ะ
ชัดเจนครับผมกขอ
ค่ะ
ค่ะ
อนุญาตสรุปทีมไทยนะครับ
ค่ะ
ให้ว่า อ่า
โอ้ย
ตัวเลขสองตัวก็คือ91 95 75 71นะครับเลขสองตัวคือตัวเน้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตัวเน้นของ ปูดำเพิ่นเน้นให้จังสั้นในส่วนอื่นน่ะสิเป็น3
ค่ะ ค่ะ
5 9หรือว่าสิเป็นในเลขชุด4ตัวที่เพิ่นเวิ้งให้นี่ก็ไปใส่วิจารณญาณลองเบิ่งผู้ใดมักตัวใดก็ว่ากันไป แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าชอบก็จัดกันคัดกับพานครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ค่ะ
ทางปูเพิ่นก็ให้เป็นแนวทางนะครับ
ค่ะ
เน้นย้ำนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนแม่ครู่ซ้ำนี่แหละครับขอบคุณ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดี
หลาย ๆ
สวัสดีค่ะ
ค่
ครับ
สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ